สวัสดีครับอยู่กับผม Boy Excavator นะครับอยู่ภายในเก๋ง Cat 323 GC New Logo นะครับ ไม่ได้ถ่ายมันนานไม่ได้พูดถึง ภายในเก๋งมานานแล้วนะ <laughs> นะครับผม กำลังปิดปากสระนะครับกำลังปิดปากบอนะครับทุกคนนะครับ นะ คลิปนี้ก็จะมา ขอบคุณนะครับสำหรับ FC นะครับผม ที่กดติดตามนะฮะแล้วก็ชื่นชอบนะครับบางคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไงนะครับ ก็ได้มาดูคลิปก็ขอบคุณมากแล้วกันนะฮะบางคนก็คอมเมนต์ด่าอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ ว่าโอ้ยอวดกงอวดเก่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราก็ ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราก็พูดในความจริงนะฮะ เราไม่ได้อวดกงอวดเก่งแล้วนะครับ อย่างน้อยๆก็ยังมี อีกหลายๆคนนะครับที่ชื่นชอบนะครับผม มาแบ่งปันประสบการณ์หรือว่าจะมาคุย นะครับ เกี่ยวกับการทำงานประสบการณ์นะครับ กว่าจะผ่านงานกว่าจะอ่านงานออกนี่โอ้ยนะฮะ ใครที่เคยผ่านนี่รู้สึกถึงความลำบากเลยนะฮะ รู้สึกถึงความลำบากนะครับใครที่ไม่เคยผ่าน นี่ก็ดูเฉยๆอะใครที่แบบ เป็นรถง่ายๆก็เฉยๆนะครับใครที่เป็นรถยากๆกว่าจะเป็นได้กว่าจะเก่งได้นี่ ความรู้สึกนี่มันคล้ายๆกันนะฮะมันเหมือนกันนะฮะ แต่อย่างสมัยนี้อย่างว่านะมันยุคสมัยมันไม่เหมือนกันนะฮะ ยุคสมัยไม่เหมือนกันอย่างสมัยนี้มัน คนขับเนี่ยมันหายากนะครับคนขับหายาก <laughs> อย่างรถขุดเนี่ยมันเยอะนะครับตรงไหนมันก็มีเนี่ยตรงไหนก็ต้องการ คนขับอะไรเงี้ยแหละนะฮะไม่ได้เก่งมาก มันก็ขึ้นอยู่กับงานแต่ละ บริษัทนะครับงานแต่ละที่ร้านแต่ละจังหวัดอะไรเนี่ยนะฮะ ความแตกต่างกันความยากความง่ายนะครับก็ขึ้นอยู่กับงานขึ้นอยู่กับ จังหวัดด้วยครับ อย่างงานชาวบ้านเนี่ยมันเป็นงานที่แบบหลากหลายนะครับมันพัฒนาตัวเองได้เร็วนะ มันค่อนข้างจะมีอนาคต <laughs> มันพัฒนาตัวเองได้เร็วนะครับมันเจอหลากหลายเจองานที่มัน หลากหลายงานที่เราไม่เคยทำแล้วก็มาเจองานที่เราเคยทำแล้วก็มาเจอ มันมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับงานชาวบ้านเนี่ยอย่างงานบริษัทก็มีหน้าเดียวงานหน้าเดียวนะ ทำอย่างนี้ก็ทำแบบนี้แหละ งานหลวงงานอะไรงานถนนเงี้ย ไปอยู่แบบ หน้าเดียวงานหน้าเดียวไม่ค่อยได้นั้นเท่าไหร่หรอก งานแบบฟรีสไตล์งานไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรมากดดัน แต่งานชาวบ้านเนี่ย เจ้าของบางคนก็เคี่ยวก็ตึงนะครับก็กดดันคนขับ คนขับ มือใหม่ๆก็จะประมาณหน่อยมันจะทำงานลำบากนะครับอย่างมือเก่าๆหน่อยก็เฉยๆอะไรเงี้ย นะ แล้วก็ สภาพแวดล้อมนะครับ การแข่งขันสูงนะ ทำไม่ดีทำไม่ผ่านก็ การตลาดก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นทำก็ต้องทำให้ดีปากต่อปากพูด งานชาวบ้านมันจะปากต่อปากนะครับ ปากต่อปากเราทำดีก็ดีกับตัวเราเนี่ย มันก็ การตลาดมันก็ดีนะครับ รอยดินปิดปากสระอยู่นะครับพี่น้องครับ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์คลิปไปด้วยนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบ มาคอมเมนต์อาจจะไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่า มันยุ่งๆนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาตอบเท่าไหร่แต่ขอให้กดไลค์ให้แล้วก็ขอบคุณมากกันแล้วกัน โอเคครับผมแดดส่องแล้วนะครับ <laughs> ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่ไม่ได้กดติดตามนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ